ค่าวฮ่ำเกาลานนานหลวงมาแล้ว เสียงดังแจ้วแจ้วฟังแล้วม่วนใจ มาเปิดวิทยุตึงใกล้และไกลเฟซบุ๊กส่งไปหลายจองหลายบ้าน สาระธรรมมีตึงดีเสี่ยงท่านจิตใจเบิกบานม่วนล้ำ เออเฮ้ยบ่ได้ฟังวันใดเหมือนกินข้าวบ่ได้กินน้ำตึงบ่ม่วนใจหั่นยามนอน ค่าวฮ่ำธรรมะบละคำสอนฟังกันก่อนนอนสอนใจหนุ่มเฒ่าเจิญฟังกันได้แล้วเจ้า ขอยกมือสิบนิ้วแตบใต้ไหวสา พระมหาเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการ ครูบาอาจารย์จู้ตนจู้องค์ด้วยความเคารพ ขอความผาสุกความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่าน สำหรับวันนี้ปีกมาปะกันแล้วรายการ <coughs> ค่าวฮ่ำกำว่าเก่า ดำเนินรายการโดยเก๊าลานกำนันหลวงผ่านทั้งคลื่นสถานีวิทยุท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ คลื่นพระพุทธศาสนาและจริยธรรม เอฟ เอ็ม เก้าสิบหกจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ รวมไปถึงท่านผู้ฟังที่ฮักทุกคนทุกท่านที่ติดตามรับฟัง ทางเพจค่าวฮ่ำเกาลานหนหลวง YouTube เก๊าลานหนหลวงทุกคนทุกท่านเน้อ วันนี้ปิกมาปะกันแล้วท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่าน ก็อยู่ในช่วงประเพณี <coughs> เดือนสี่เป็ง ตานเข้าใหม่ ตานหลัวหิงไฟพระเจ้าตานเข้าล้นบาทเข้าเปลือกเข้าสาร มาฟังค่าวฮ่ำฉบับแรกวันนี้เรื่องตานเข้าใหม่จาก พ่ออาจารย์นานอ้วนขันทวงศ์ได้แต่งแต้มก้อนไกไว้เรื่องตานเข้าใหม่เจิญรับฟังได้แล้ว เกษตรกรสุนทรวาตะกาบคารวะแก้วเจ้าตั้งสาม พุทธธรรมสังฆติดตามวัดวาอารามสามดวงแก้วเจ้า ม่อนคอไข่จาล้านนาแบบเบ้าเข้าใหม่เฮาตานที่วัด สี่เป่งล้านนาศรัทธามีนัดตัดกลางขวางแก้วอาราม เกียงยี่ผ่านพ้นย้นเข้าเดือนสามเดือนสี่ดีงามฟ้าห้ามเป่งป่อย เจ้าล้านนาไทยตึงไงตึงน้อยแต่งท่าดากอยที่วัด เข้าเปลือกเข้าสารลูกหลานได้คัดศรัทธาหนุ่มเท่ายิงจ่าย พ่องก็ติ้วน้ำคุพ่องก็ติ้วบุงสายพ่องก็สะปายไต้กระสอบเข้า เม็ดเต่งงามดีบอกว่านาปีนาดอนอเจ้าขนเข้ามาตานที่วัด สี่เป็งล้านนาศรัทธาก็มีนัดที่วัดใกล้บ้านเฮือนจอง หลังเข้าใส่เล้าบ่ได้เศร้ามองสวะสากคกมองอาฮับหลองเล้าเข้า บินหน้าเข้าหาวันตาพระเจ้าเข้าใหม่มาตานที่วัด สี่เป็งล้านนาบอกกาภาคปัดศรัทธาใหญ่น้อยใจหยิ่ง ยวนไทยม่านลือเฮาถือสัตย์จริงวังน่านยมปิงขนิงทั่วหน้า ตึงเปิ้นตึงตู่ตึงสู่และข้าได้กะเกียมดาพร่ำพร้อม เข้าเปลือกเข้าสารยอตานยื่นน้อมถวายสามแก้วเจ้าพุทธา ธรรมสังฆะพระศาสนาเจ้าให้เจ้านาเนี่ยกันจะอีก ก้อนกินก้อนขายก้อนเอาไส้นี่ตึงสวมกวนตึงสมกวนดีบ่ละ ตานหาบตานขอนได้ปอนจากพระจิตใจจื่นสู้เจยบาน นาบุญจะส่งยูกำจูสังขารได้กินได้ตานสำหานบ่หน่อย ล้างเหือล้างไข่จิตใจเป่งป่อย ตามฮีดหอยเห่านี่แหละ เมืองเหนือล้านนาในดงป่าแพะในเวียงกู้ผู้ยิงใจ สมัยก่อนนั้นเจ้านาตั้งหลายไถนาใจควายซ้ายขวาควายบ้าน ก้อยบักก้อยไถกำให้หลายด้านป้านคันนาตวยก็ยังพัก อีหวกวะแมงจรวะก็ซ้ำมีนักแมงเอียงอีเนียวแมงดา ป่าดุกจะลิสะเด็ดเกตนาโตโรป่าซิวในนานี่ป่าขาวป่าซ้อย <laughs> เนี่ย ปูกับต่ำเตาอะโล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 เมื่อเฮายามน้อยง่อมหาจอยวอยพี่น้อง นาลุ่มนาหนองนาดอนนาล่องเปื้อนป้องปี่ป้าเอาอา ช่วยกันเอามือห่วมมือหนุ่มสาว อ่าคนสิบคนสาวช่วยกันลกอ่ะ ตึงปลูกตึงไถตึงเจ้าเลขข้าเนี่ยให้นาดอนลุ่มล่อง เข้าเหลืองแล้วกา เอาเคียวลาเกี่ยวว่องปี้น้องเกี่ยวเข้าเอาเฟืองสมัยก่อนเอาเฟืองอะเนาะ อ่าช่วยกองช่วยเหมาะบ่ได้สิ้นเปลืองหมู่เฮาคนเมืองช่วยกันอย่างอี้เออเนี่ยว่าเรื่องบอกว่าวิถีชีวิตคนเมืองเฮามันเป็นอย่างอี้นะ เอามือกันลูกสมัยก่อนน่ะ บ่ได้ยืมไผ่บ่ได้เป็นหนี้ฮีดเก่าเฮามีแม่นอาบอกตัก ยามบุบยามตีปี้หลายน้องนักไม้กีบกันแล่งคนอัน พ่องก็ซ้อมค้อนอย่างที่เคยหันกำวีกากำกาวีลันปัดกวาดขี้เหงื่อ ผ้าหัวปันคอกะลอมวอกเสื้อเอ้ยช่วยเหลือดูดีบ่ไล่ พ่องก็เอายู กิ่งก้านเข็ดไม้ปัดกวาดขี้ยุงดูงาม เหตุการณ์อย่างนี้เดือนนี้สี่สามบ่เจื้อลองจามสอบถามคนเฒ่า เนี่ยล้องัวก็หลายล้อควายลากเข้าเจ้าเหนือเมืองเฮาก่อนนั้น ห่วมสามัคคีตึงดีเจื้องจันช่วยกันขนเข้ามาเหนี่ย ใส่ทุใส่เหล้าเข้าเต้งบ่เสียตึงผัวตึงเมียตึงลุงตึงป้า นาป้อนานสายนาปั้นลายหน้าลุงจันอาตาตรงติด <coughs> นาป้อหลวงปันช่วยกันบึดบึดเอ้ยบึดเดี๋ยวก็แล้วเสียงเสร็จดี เฮาช่วยกันเนี่ยมาเมินหลายปีฝรั่งผมยีมาจุหลอกต้ม เฮาเลยเชื่อเขามัวเมาจนล่มขายล้อควายไปเรียบร้อย เนี่ยนะสมัยป้อนานป้อน้อยหมดไปบ่น้อยเงินคำ ก้าน้ำมันลดก้าติดมัดจำลกก้ามาจำใส่เงินล่วงหน้าเออสมัยนี้ด่ะ เนี่ย <coughs> บึดก็ก้ายาก้าปุ๋ยคนปันปันห้าโถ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  เอาเขาเอาแตนขี้ควายแน่ลูกพี่น้องอืมแต่ก่อนบ้านเฮาไม่ได้ใส่ปุ๋ยอย่างมาเดียวไอ้ขี้ควายนั่นน่ะเนาะ <coughs> ต้นทุนมันสูงมาใส่ปุ๋ยยังมาเดียวนี่ผมถึงขอร้องปุ๋ยมักก็ใจได้แตนดี ดินก็ยุ่ยปุดีขึ้นกู้ปีใจปุ๋ยเคมีกระดินแข็งกระด้าง ชีวิตเจ้านาขอจะเล่าอ้างอย่าหันถึงวันนี้แหละ ขายเข้าแล้วกาขออย่าได้แวะร้านขายน้ำเหล้าสุรา เจื้อตุเจื้อพระฮือเจื้อศาสนาหมู่เฮาเจ้านาเด็กขาหนุ่มเท่า แบ่งไว้ไปตานลูกหลานตานเต้าเตือตามหอดตามฮีดหอยเฮาบอกไว้ สี่เป่งล้านนาอาวอาตั้นไทยออกตกเหนือใต้วงหวาน สี่เป่งยามเจ้าเข้าสุขเข้าสารห่วมทำบุญตานเข้าใหม่เน้อเจ้า สุขใจสุขกายยิงใจหนุ่มเท่าเข้าใหม่ทำบุญอุทิศ เตจะกุศลบันดลให้ญาติมิตรชีวิตอย่าได้มี มาร ฮือพ้นจากทุกข์สุขสามประการแก้วกาดภัยพานเหมือนกันจู้ผู้เหมือนกันจู้ผู้เต้านี้เต้าอี้เล่าสู่กันฟังตำนานตานเข้าใหม่ก่อนแต่นายเฮย เนี่ยท่านผู้ฟังที่ฮักทุกท่านเปิ้นดึงบอกว่า เหตุเก่าหอยเดิมเฮาสมัยตะก่อนประเพณี ตานข้าวใหม่ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้า ในเดือนสี่เป็ง มีที่ไหนมีภาคเหนือเฮานี่ล่ะ ตานก็คือการฮื้อ หลัวก็คือฟืนที่นำมาเป็นเจื้อก่อไฟ หิงก็คือการผิง พระเจ้าก็คือตัวแทนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หมายถึงพระพุทธรูป ประเพณีตานหลัวหิงไฟพระเจ้าก็คือเกิดจากความเชื่อ เมื่อฤดูหนาว สมัยครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าก็หนาวเหมือนกันมีเนื้อหนังมังสังอย่างเฮาท่านทั้งหลายเนี่ย เมื่อถึงหน้าหนาวก็จะหนาวอย่างเดียวกันกับเฮาท่านทั้งหลายเนี่ย ก็เลยนำหลัวมาจุดไฟหิงให้มันคลายหนาว เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้วเหลือแต่พระพุทธรูปสารูปเจ้าปิมปาในวิหาร คนบ้านเฮาก็ยังถือเอามตินั่นว่า หน้าหนาวพระเจ้าก็หนาวคนมาวัดก็หนาวก็เลยเอาหลัวมาสุมกัน หาที่หน้า พระวิหาร เวลาดังไฟแล้วความอุ่นมันจะเข้าไปแถวในวิหารไปถึงรอบข้างคือเฮามากินมาตานด้วยความอบอุ่น แต่สมัยตะก่อนนั้นเพิ่นบอกว่า ในสมัยครั้งพุทธกาลก็คงจะบ้านเมืองบ่ค่อยเจริญ หมายความว่าคน พี่น้องชาวบ้าน ก็ต้องอาศัยมันจะเจริญมีแก๊สโด ทำไมตะก่อนใจหลัว ไม้ดีๆงามๆดักๆที่เขาว่ามันดีใจแล้วถ่านมันแดงนี่ ปากันเอาไปใจขนไปไว้บ้านหมดลึงอ่ะหน้าหนาวนี่มีละเกาไม้เกาตอกดีๆนี่ ที่อย่าเอามา อ่า แปลงหลัวดังไฟนี่ต่างคนก็ต่างขนขวายไปเอาหลัวมาไว้บ้านกันหมด ทีนี้สมัยตะก่อนพระพุทธเจ้าก็หนาว โอ้เมื่อ อ่า แต่ละผู้ละคนมาหันว่าข้าแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หนาวโอ้เฮาต้องไปเสาะหลัว อ่ามาสุมไฟคือพระพุทธเจ้าดูนี่ ปรากฏว่าปากันไปเสาะหลัวไม้มันมีล่ะ ไม้หลัวต่างๆนั่น พี่น้องศรัทธาเจ้าบ้านน่ะก็เปรียบเทียบผู้ฟังว่าขนไปไว้บ้านหมดเรื่องละไม้ดีๆไม้ก่อไม้ อ่า โป่ยไม้อย่างนี้ตี้มันดีๆปากั๋นขนเข้าบ้านหมดอะ เอาไว้ใจ๊ อืม ตึงเนี่ยกิ๋นตึงดังไฟหิงหนาว เซาะตึงป่าก็ตึงมีเก๊าไม้ ปรากฏว่าก็ไปได้ไม้ตี้มันเป๋นหนามน่ะ มาแป๋งหลัวหื้อพระพุทธเจ้าว่าอั้นนะ เมื่อได้ไม้เป๋นหนามมาก็เอามาเลาะเอาหนามออก อ่า เลาะเอาเปลือกมันออกแล้วเอาไปตากแดดให้มันยาว แล้วก็เอามาสุมกัน ก็เป๋นกองไฟดังไฟหื้อพระพุทธเจ้าสมัยแต่ก่อน เปิ้นว่าอั้น นั่นล่ะก็เป๋นต๋ำนาน หามาเถิงเฮาต้านตังหลาย เวลาจะหิงไฟพระเจ้าเดือนสี่เป็งนี่ปากั๋นไปเซาะไม้เป๋นหนามนะ หามาแป๋งแป๋งหลัวพระเจ้า แต่แต่ในสมัยครั้งพุทธกาลนั้นไม้อย่างหมู่นั้นมันหมด มันเสี่ยง มันมีแล้ว แต่บังเอิญไม้ตี้มันเหลือก็เหลือก็ไม้ตี้มีหนามมาลงโค้งเค้งนะ เนี่ยก็เลยเป๋นฮีตฮอยมาเถิงบ้านเฮามาเดียวไปตี้ไหนก็ไปเซาะไม้เป๋นหนามนั่นน่ะ อาถึงก็มาปอกเปลือก เอามา อ่า ปอกเปลือกเสร็จเลาะเอาหนามมันขว้าง อ่า เอาตากแดดหมอกเงาถึงเวลาวันดาสี่เป็งใกล้มาถึงก็เอามาสุมกัน ก็เป๋นกองรัว ตกแม่เจ้ามาก็จุดไฟถวายเป๋นพุทธปูจา นี่เป๋นตี้มาตี้ไปเป๋นที่อี้ตี้ให้เฮาท่านทั้งหลายได้ฮู้ บางตี้บางทางเปิ้นก็เอาไม้ดิบเข้าใส่ ไม้ใบบงไม้ซางดิบๆเข้าใส่ในหลัวในฟืนท่านตัวเพื่อหยัง ก็เพื่อให้เกิดสัทธสัญญาณในสมัยตะก่อนในบ้านเมืองมันบ่มีเครื่องตามสาย มันบ่มีอะโหลอะโหลไอ้มันมี ในตะก่อนใจการตีเคาะเกาะกะลา ปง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 กกกกกกกนี่เป๋นสัญญาณ คือคนตื่นเน้อ ตื่นนึ่งเข้าเป่าไฟไปทำบุญที่วัดที่ว่า คนสมัยตะก่อนเปิ้นก็เลยเอาไม้บงไม้ซางดิบเข้าใส่ตังใน เวลาจุดไฟหลัวหิงหลัวหิงไฟพระเจ้าน่ะ ไฟมันไหม้ไม้บงไม้ซางดิบมันก็แตกตึ้ม ตึ้ม ตึ้ม ตุ้มเออหูละใกล้แจ้งละโลตีสามตีสี่แล้วนี่เขาจุดไฟอ่าจุดหลัวหิงไฟพระเจ้าละอ่ามันเป็นสัทธสัญญาณให้หูว่าตื่นลุกนึ่งเข้าพร้อมที่จะไปตานเข้าใหม่ ตานเข้าใหม่ตานหลัวตานอย่างกันได้ละเนอนี่ สมัยตะก่อนนี่เป็นไปเป็นมาอย่างอี้ เพราะนั้นเพื่อให้เกิดการหาความสามัคสมานสามัคคีกันในหมู่บ้านเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา เพราะนั้นประเพณีนี่ก็คือมีคุณค่าทางจิตใจ นะคนที่ได้เนี่ยได้ทำก็มีความสุขมีความสบายใจ เพราะฉะนั้นนี่อานิสงส์นั้นในธรรมเพิ่นก็ถึงว่าไว้ว่า อ่าทำอานิสงส์ตานหลวงหิงไฟพระเจ้าอ่าทำตานข้าวใหม่กินข้าวใหม่เพราะนั้นที่เฮาเปิ้นฮื้อเอามาตานเหี่ยก่อนเอามาตานก่อนจะขายเอามาตานก่อนจะเอาไปใช้หนี้เอาไปตานก่อนจะไปซ่า เขาจะเอาไปแปลงเป็นเงินเป็นทองอื่นให้เขาได้เอามาตานเหี่ยก่อน หาเพื่อให้มันเกิดบุญกุศลกับตัวให้เขาได้รำลึกนึกถึงบุญคุณหาบ่ว่าจะเป็นแม่โพธิ์ศพว่ากุลควายคนสมัยก่อนฮ้องแบบขวัญควายบุญเนาะหาเนี่ยเพื่อให้เกิดการรำลึกนึกถึงบุญคุณนะคนสมัยก่อนนี่เปิ้น อธิบายบ่เก่งแต่สิ่งการกระทำที่เปิ้นลงมือทำนั่นเนี่ยเออเฮาหานั่นนั่นคือเป็นการที่ อ่าเป็นการรำลึกนึกถึงบุญคุณบุญคุณควายบุญคุณเข้าบุญคุณน้ำเนี่ยอ่าก่อนที่จะเอาไปอ่า เอาไปฮื้อจ่ายก้ามือเอาไปจ่ายอ่าก่อนเพื่อเอามือเข้ากันเป็นต่างเป็นต่างเนาะ ก่อนที่จะไปเอามือกันก็เออจะเอาไปใช้มือก็เอาไปตานเหี่ยก่อนหาไปกินไปตานจะเอาไปเนี่ยอย่าได้ก็ก้อยว่ากันได้ตานแล้วก็สบายใจละนี่เป็นกุศโลบายเพื่อได้สร้างคุณงามความดี สร้างคุณงามความดีเป็นบุญเป็นกุศลติดตนติดตัวของเฮา กลายมาปอประเพณีเดือนสี่เปงนี่อย่างเงี้ยเออเฮานั้นได้ อ่าสละความตนีทีเหนียวความขี้จิ อืมฮือเฮาได้ตานผมใจได้เข้าใหม่มาจิบกินจะกินข้าวปีแล้วนะมันใจนะได้ของใหม่มาก็กินของใหม่ตานของใหม่กะฮะมันใจว่ากินของเก่าฮะไก่เต็มเล้าเข้าเต็มรองก็จริงแต่ข้าวเก่าเฮาขัดใจกินนึกมันเสี่ยงเนี่ย อ่าได้ข้าวใหม่มาเขาอีกได้กินข้าวใหม่หอมกะอันเปิ้นจะเอาไปใส่ข้าวหลามตานไปข้าวหลามมาตานกันไงเนาะ อันนี้ล่ะแล้วก็อานิสงส์การตาน อ่าเดือนสี่เปงนี่ยังเป็นกุศโลบายเฮาท่านทั้งหลายได้สู้กับจิตใจสู้กับกิเลสของเฮา สู้กิเลสจะได้ก็มันหนาวอ่ะ หนาวตีสามตีสี่กึดยากจะลุกมานึ่งเข้าดอกแต่นึ่งดีบ่นึ่งดีวัดก็ดีไปนะ เอ๊ะบ่นึ่งดีกะวันผูกไปซื้อกาดดีกะเขากำลังนึ่งขายกะแฮ่ วางน้ำบ่อน้ำได้เสียเปิ้นมานึ่งขายสักกำเออ ได้กินห่อนึ่งมาได้นะเด้อ <laughs> เพราะนั่นนี่นะเพื่อนถึงบอกว่า ลุกตีสามตีสี่สู้กับใจตัวเก่าสู้กิเลสตัวเก่า มันหนาวมันเย็นนี่ สู้เอาชนะใจตัวเก่า หนึ่งสองสามนับหนึ่งถึงสามในใจปังกะงางลุกหนาวก็หนาวมา ลุกมาดังไฟนึ่งเข้าเป่าไฟ เตรียมขอบเตรียมครัวไปวัดไปวาตานขันเข้าใส่ขันดอกโอ้ เฮาเนี่ยได้มันชนะใจตัวเก่าชนะกิเลสชนะพญามารในใจของเฮาได้นี่ นี่บางเทื่อเฮาจะทำคุณงามความดีนี่มารในจิตในใจเฮามันคอยขัดขวางตลอดเนี่ยถ้าเฮาชนะได้โอ้วันนี้กินอิ่มนอนอุ่นหุ่นบะเกี่ยว <laughs> วันนี้ได้บุญได้กุศลม่วนอกม่วนใจได้ตานเข้าใหม่ได้ไปวัดไปว่านี่เป็นบุญเป็นกุศลที่เกิดขึ้นนะกับจิตกับใจของเฮาโอ้มันอิ่มบ่เมินเนอคนเฮาถ้ามันชนะใจตัวเก่านี่เท่า มันเกิดปิติมันเกิดความสุขนี่ม่วนอกม่วนใจไปแหมหลายวันนี่คือการเอาชนะจิตใจตัวเก่าชนะกิเลสชนะพญามารที่มันจะคอยขัดขวางที่เขาจะไปสร้างคุณงามความดีได้นี่พวกฮ้องว่ากิเลสมารพระพุทธเจ้าฮ้องว่ากิเลสมาร ก็คืออ่าเป็นสิ่งที่จะอ่าเนี่ยคือ <coughs> ล่อลวงเขาไปจะสร้างความดีเอาละจุเขาอะเอาบ่ลุกเนี่ยตีสามอยู่นอนต่อหำน้อยเนาะตีสี่ก็ลุก <laughs> ฟังกรรมกิเลสอ่ะเออเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเสร็จรับมิ่งรับกันนี่ตื่นเหี่ยแปดโมงเก้าโมงหือเป็นไง <laughs> ตั้งใจไปวัดได้ไปสักกรรมเนี่ยเนี่ยมันก็มีเหมือนกัน เพราะนั้นเราท่านทั้งหลาย วันนี้เป็นประเพณีคนเมืองเหนือล้านนาของเราได้ บรรพชนได้ปากัน สร้างกันแปงบรรพชนได้ปากัน หื้อลูกหื้อหลานได้สร้างคุณงามความดีในหน้าหนาวได้กินได้ตานเข้าใหม่ เพราะฉะนั้น กรรมบะเก่าที่ว่าบนับตุพระหื้อนับผ้าเหลืองบนับต่อเฟืองหื้อนับเม็ดเข่า <laughs> มายำคนหนุ่มบนับถือคนหนุ่มหื้อนับถือคนเฒ่าเอี่ยกรรมบะเก่าเพิ่นว่าไว้ อืมเพราะฉะนั้นนี่แหละ เพื่อเฮาท่านทั้งหลายได้ยะตามฮีตตามหอย บนับตู้พระหื้อนับผ้าเหลืองบนับต่อเฟืองหื้อนับเม็ดเข้าบนับคนหนุ่มหื้อนับคนเฒ่า ที่นับถือเอาเป็นเก้า เพราะฉะนั้นนี่แหละเมื่อถึงประเพณีมาเฮาก็ไม่ก็เอาเก่าบละ มันก็จะเป็นบุญเป็นกุศลติดตนติดดวงเฮาทุกคนทุกท่านนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อนุโมทนาบุญกับเฮาท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านทุกๆบุญทุกๆกุศลที่เฮาท่านทั้งหลายได้ปากันตั้งใจสร้างกุศลตั้งเมื่อตะเจ้าตั้งเมื่อตะวาตอนเราลุกมาเมื่อเจ้ามือโดนน้ำเย็นจนประสาหมดเนี่ยโอ้อันน่ะบุญมันเป็นอย่างอันเนอ <laughs> ลุกมาเมื่อเช้าตีสามตีสี่เอาน้ำล้างหน้าเย็นนะเอากองล้างหน้าเท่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 า <laughs> บุญมันเป็นอย่างอีลูด่ะ <laughs> มันเย็นอย่างอีลูนี่ <laughs> เพราะนั้นอนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านเนอะ วันนี้ มาอู้กับเฮาท่านทั้งหลาย ก็ถือว่าได้อู้ในฮีตหอย บะเก่าของคนล้านนาของเฮา เพราะนั้นเมื่อถึงเดือนสี่เป็งแล้วก็กินกินตานตานเฮาไปจะอี ยังมีแหมอย่างหนึ่ง เฮาท่านทั้งหลายจวนท่านทั้งหลายไปตานไปแจกผ้าห่มด้วยกัน วันที่สิบเก้า <coughs> มกราที่ถึงนี่ ให้เป็นให้จะฮับพระตวบตัวเองเก๊าลานหนานหลวงก็ได้เนอะผืนละสองร้อยบาทหรือว่าใครจะฮับเป็นเจ้าภาพรถถีบก็ได้กันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า เขาจะออกเดินทางกันวันที่สิบแปด แล้ววันที่สิบเก้าเมื่อเจ้าเขาจะแจกจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดินทางลงมาก็ปิกเมื่อแรงๆช่วงแรงๆเห็นหน่อยของวันที่สิบเก้าเพราะนั้นอันนี้ก็แจ้งกำหนดการในเบื้องต้นเพราะนั้นเราไผ่พอมีกำลังเนอะเขามีกำลังที่จะเดี๋ยวนี้ยังได้บ่ถึงร้อยได้นะได้แปดสิบสอง แปดสิบสาม แปดสิบสี่ผืนอยู่แปดสิบสี่ผืนอยู่ อันนั้นช่วยกันเติมเมื่อมันถึงร้อยผืนละสองร้อยบ่ได้ที่เราเอาไปซื้อกินอ่า เหล้ากินยาเรายังซื้อได้ที่เราเอาไปเนี่ยที่มันเป็นประโยชน์เป็นกุศลสูญเสียไปโดยเปล่าเรายังไปได้อันนี้สร้างบุญกุศลไว้กับตนกับตัวเราเราต้องทำได้อย่างน้อยผืนเดียวก็เกิดบุญเกิดกุศลกับเราเพราะว่าคนที่เปิ้นอยู่โดยดอยในป่านั่นที่เปิ้นหนาวแล้วเฮานั่น ขนาดเฮายังบอกอี้นะหมู่ที่อยู่ดอยอยู่ป่านั่นสักเท่าใดเพราะฉะนั้นนี่ฝากบุญกุศลนี่ไว้กับเฮาตั้นทั้งหลายถ้าตัวผืนละสองร้อยเนอะ ถ้าตัวผืนละสองร้อยหรือยังมีอาหารเขาจะแปลงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง อ่าเพราะฉะนั้นเหลือหาหม้อหนึ่งอ่าหม้อละ สามพัน บาทหรือว่าใครจะให้จะหอมห้าร้อย สามร้อย ห้าพัน สองพันก็ตามกำลังเขาตั้นทั้งหลายก็ได้เพราะฉะนั้นนี่ฝากบอกบุญนี้กับเขาตั้นทั้งหลายตัววันนี้ มาถึงช่วงท้ายรายการแล้วเวลาหมดหมดเวลาเป็นได้นำรายการนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป็นที่ฮักทั้งหลายประกอบเด้อ อ่าเพราะฉะนั้นยินดีกับทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมกินร่วมทานมาวันพุธนี้เอารายชื่อมาอ่านเนอะ อย่าง แม่แรงวันนี้ก็มีแม่ทองใบ จริยะยันยงรวมไปถึงหลายคนหลายท่านที่ได้ให้ได้หอมมาก็วันพุธนี้เอารายชื่อมาอนุโมทนาสาธุการใครจะร่วมกินร่วมการด้วยกันก็ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า สอง เก้า ศูนย์ เก้า หก ห้าวันนี้เวลาหมดหมดเวลานำรายการนี้จากลาท่านผู้ฟังผู้เป็นที่ฮักตั้งหลายประก่อนก่อนจากกันวันนี้กำบะเก่าเป็นคติสอนใจ มานับตุพระ ฮือนับผ้าเหลืองมานับต่อเฟืองก็ฮือนับเม็ดเข่าพิจารณากันก่อยเน้อสำหรับค่ำคืนนี้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขโชคดีมีความสุขเหมือนกันตัวแน่เน้อ